ช่วงบ่าย การประชุมมีการประมวลข้อมูลจากช่วงเช้าโดยได้บทวิเคราะห์ว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นมีจุดแข็งที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนโฉนดชุมชนหลายด้าน อาทิ แนวคิดเรื่องการจัดทำโฉนดชุมชนนั้นสอดคล้องกับวิถีชีวิตและการจัดการทรัพยากรเดิมของชุมชน ทั้งยังมีทุนเดิมด้านเครือข่ายทรัพยากรและเริ่มมีชุมชนต้นแบบ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนคือความเข้าใจแนวคิดโฉนดชุมชนนั้นยังไม่ตรงกัน บางคนก็ยังเข้าใจว่าโฉนดชุมชนนั้นสามารถนำไปซื้อขาย จำนองได้เข้าใจว่ายังเป็นของปัจเจก แต่บางส่วนเข้าใจว่าเป็นกรรมสิทธิ์หน้าหมู่ อีกส่วนหนึ่งของจุดอ่อนจะเป็นเรื่องของระบบข้อมูล มีแต่แหล่งข้อมูลแต่ระบบยังมีปัญหา การประสานงานยังมีปัญหา แต่ก็ยังมีโอกาสดีที่คนให้ความสนใจ เป็นความต้องการเนื่องจากมีปัญหาถูกกดดันเรื่องปัญหาสิทธิ และการรับรองสิทธิ อีกโอกาสหนึ่งคือหน่วยงานเริ่มให้ความสนใจ และมีระเบียบสำนักนายกรัฐธรรมนูญให้การรับรอง นอกจากนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังมีข้อจำกัดด้านกลุ่มชาติพันธุ์ ความหลากหลายของประเภทป่าต่างๆ ที่รัฐบาลประกาศขึ้น ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งจะเป็นด้านเทคนิค ทางด้านเอกสาร และการเขียนหนังสืออำนาจก็ยังติดอยู่กับส่วนกลางอยู่
ทีนี้เราลองมาฟังนะคะว่าชาวบ้านที่เข้าร่วมเวทีวันนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ จารุพงษ์ของแก้วครับ มาจากชุมชนบ้านห้วยตองกอตำบลห้วยปลิงอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
แล้วมาด้วยกันกี่คนคะ
อ๋อวันนี้เรามาด้วยกันทั้งหมด3 คนครับ
ค่ะ มาประชุมวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
วันนี้ก็มีความรู้สึกว่าเป็นเวทีที่ ได้ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและก็วางแผนในการจัดดินในการจัดการที่ดินแก้ไขปัญหาของตัวเองที่เป็น ผลกระทบที่ชุมชนได้รับมาตลอดครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีอีกระดับหนึ่งที่สามารถที่จะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาในอนาคตได้นะครับ
ค่ะ รู้สึกอย่างไรกับวันนี้บ้าง
วันนี้นะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนที่มาก็หลากหลาย แล้วก็เป็นพี่น้องที่มาจากทุกอำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับแล้วเป็น พี่น้องที่มีผลกระทบจากปัญหาในที่ดินเขตป่าทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาร่วมที่พี่น้องประชาชนทั้งอำเภอได้ที่จะมาคุยและแก้ไขปัญหาในอนาคตครับ
ในส่วนของสมาคมฟื้นฟูและพัฒนาลุ่มน้ำสาละวิน เครือข่ายองค์กรชุมชน การจัดการทรัพยากรลุ่มน้ำจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ดิฉันจะได้เรียนถามคุณสุชาติ สุโพธิญาณ ผู้ประสานงานการจัดประชุมเวทีครั้งนี้ สวัสดีค่ะพี่ชาติ
สวัสดีครับ
มองภาพรวมของการจัดงานวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าพูดถึงภาพรวมนะครับที่จริงการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดงานครั้งที่3ในเรื่องของการเวทีสัมมนาเนาะในระดับจังหวัด ในเรื่องของประเด็นการจัดการแก้ไขปัญหาที่ดินในเขตป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เป็นครั้งที่3ก็เป็นการจัดต่อเนื่อง ก็เบื้องหลังก็เนื่องจากว่า พื้นที่โดยส่วนใหญ่ของแม่ฮ่องสอนพื้นที่อยู่ในเขตป่านะครับ มีปัญหาเรื่องของ สิทธิในที่ดินทำกินสิทธิในที่อยู่อาศัยนะครับ ทีนี้เนี่ยชุมชนก็มารวมตัวแล้วก็ เพื่อที่จะนำเสนอนะครับปัญหาหรือว่าการดำเนินการที่ผ่านมาในส่วนของภาคประชาชนนะครับรวมถึงภาคประชาสังคมต่างๆนะครับที่มาร่วมกัน ทำงานในด้านนี้นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยประเด็น หลักๆที่เรามาคุยกันวันนี้มีอยู่ หลายประเด็นนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการนำเสนอนะครับนำเสนอ การทำผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากอบจ.เป็นหลักนะครับ ก็ทั้งจังหวัดเนี่ยสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมาแล้วก็ รวมถึงพื้นที่ที่ได้ เสนอขอจัดตั้งโฉนดชุมชนนะครับที่บ้านหนองหัวกลางก็เป็นพื้นที่นำร่องนะครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังมีพื้นที่เดียวที่ ขอจัดตั้งโฉนดชุมชนนะครับก็ได้นำเสนอพื้นที่นำร่องแล้วก็ในส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องของ นโยบายนะครับเรื่องโฉนดชุมชนนะครับ ก็วันนี้ก็มีตัวแทนนะครับจากคณะกรรมการโฉนดชุมชนนะครับก็ได้มาให้ข้อคิดเห็นหรือว่าให้ความรู้ในเรื่องของนโยบายความเคลื่อนไหวนโยบายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการก็เป็นแนวทางอีกแนวทางที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในด้าน ที่ดินรวมถึงการจัดการทรัพยากรก็คือการออกข้อบัญญัติโดยอบต.นะครับคือท้องถิ่นออกข้อบัญญัติในการควบคุมดูแลนะครับ ในการใช้ทรัพยากรโดยเฉพาะด้านที่ดินนะครับก็มี ทางอบต.ทาเหนือกิ่งอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็ ซึ่ง ได้ร่างข้อบัญญัติแล้วก็ได้ทำข้อบัญญัติในส่วนของเรื่องที่ดินนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าดูภาพรวมจริงเนี่ยวันนี้เนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายจริงๆนี่คือมีอยู่ สามส่วนนะครับในส่วนแรกก็คือเป็นนายกอบต.เป็นอบต.นะครับเป็นพื้นที่เป้าหมายที่เราทำงานนะครับ22พื้นที่นะครับ ส่วนที่2เนี่ยเป็น พื้นที่ชุมชนที่เราทำงานด้วยนะครับและส่วนที่3เนี่ยเป็นคณะกรรมการเครือข่ายการจัดการทรัพยากรลุ่มน้ำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็วันนี้หลังจากที่เราได้มีเวทีแลกเปลี่ยนสัมมนานะครับ ก็พอจะเห็นแนวทางนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเป็นสองเวทีในเรื่องที่ดินเนาะ ในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยก็ได้ขยับ ในส่วนนี้เหมือนกันเนื่องจากว่า ทางสำนักนายกเนี่ยก็มีคำสั่งนะครับ ลงมาให้ดำเนินการเรื่องนี้นะครับ <coughs> ก็ หลังจากที่ฟังท่านผู้ว่านะครับซึ่งเป็นประธานในวันนี้เนี่ยมาเปิดงานเนี่ยท่านก็มีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่อง ที่ดิน โดยเฉพาะแนวทางด้านโฉนดชุมชน ก็ท่านก็รับนโยบายมาแล้วท่านก็คิดว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุน ซึ่งในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยก็จะมีการตั้งคณะกรรมการนะครับ ด้วยแล้วก็คิดว่า ในส่วนของ เครือข่ายเองหรือว่าในส่วนของภาคประชาชนเองเนี่ยก็ จะตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่เข้าไปร่วมกับคณะกรรมการที่ทางผู้ว่าได้แต่งตั้งมาก็คิดว่าน่าจะเป็น กระบวนการที่มีส่วนร่วมทั้งภาครัฐและภาคประชาชนที่เข้าไปร่วมกันแก้ไขปัญหา
แล้วจากนี้ในส่วนแม่ฮ่องสอนเราจะมีการจัดการปัญหาที่ดินในเขตป่าในทิศทางอย่างไรต่อไปคะ
คือหลังจากที่เราสัมมนาในวันนี้นะครับ ก็คิดว่ามี2แนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหาด้านที่ดิน ก็คือแนวทางที่1เนี่ยเรื่อง การมุ่งไปสู่โฉนดชุมชนนะครับ ซึ่งก็มีนโยบายตอบรับด้วยนะครับ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในส่วนที่2เนี่ยก็คือการออกข้อบัญญัติในการจัดทางที่ดิน โดย ท้องถิ่นอบตเนี่ยเป็นผู้รับรองเป็นผู้ออกข้อบัญญัติ ก็คิดว่ามี2แนวทาง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้อง <coughs> สร้างความเข้าใจ กับชุมชนในเบื้องต้นนะครับ ต้องสร้างความเข้าใจกับชุมชนก่อน ถึงแนวทางในการ จัดการแก้ไขปัญหาที่ดิน พอหลังจากที่มีความ <coughs> ครับ จากที่มีความเข้าใจเนี่ยทีนี้เราก็มาจัดทำฐานข้อมูลนะครับ โดยใช้ แผนที่นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ใช้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ1:4,000 ลงไปสำรวจนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการ เก็บข้อมูล เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อให้พื้นที่มีความชัดเจนนะครับ ขอบเขตต่างๆ มีความชัดเจน รวมไปถึงการ ทำประวัติศาสตร์ชุมชนการตั้งคณะกรรมการ การสร้างกฎระเบียบนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมีกระบวนการ ความเข้าใจแล้วก็มีข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ย ทีนี้มันก็มีสองแนวทางให้เลือกว่า แล้วแต่ว่า พื้นที่ไหนจะดำเนินการยังไง จะยกระดับเป็นส่วนชุมชน ก็เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือว่าอาจจะถ้าประสานกับอบตได้อบตผู้บริหาร มีความเข้าใจ ก็อาจจะออกเป็นข้อบัญญัติในการดูแลนะครับ ในการใช้ที่ดิน ซึ่งก็จะเป็น ระเบียบหนึ่งที่เป็นในหน่วยงาน หรือว่าองค์กรท้องถิ่นให้การรับรองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทาง ครับ
ค่ะขอบคุณพี่ชาติมากค่ะ
ท่านผู้ชมคะ การขับเคลื่อนโฉนดชุมชนนั้นต้องมีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ ด้านแนวคิดโฉนดชุมชนให้ชัด แล้วเริ่มจากชุมชนที่พร้อมก่อน ใช้หน่วย ในการขับเคลื่อนเป็นตำบล ตำบลหรือท้องถิ่นไหนพร้อมก็เคลื่อนทั้งตำบลแล้วผลักดันเข้าสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ได้ทำงาน
นั้นเป็นข้อบังคับตำบล
ร่วมกับ พี่น้องเครือข่ายหรือได้
แล้วถ้าพร้อมกันทั้งจังหวัดก็ประกาศเป็นวาระจังหวัด
เห็นหน้าค่าตากันหรือได้พูดเวทีพูดจากัน
แต่ต้องมีองค์ประกอบ
ใน
ในการขับเคลื่อนอยู่ 3 ส่วนได้แก่ ชุมชน หน่วยงานองค์กรพี่เลี้ยง และนโยบาย สะท้อนว่าการจัดการปัญหาที่ดินในเขตป่า โดยใช้แนวคิดโฉนดชุมชน แบบมีส่วนร่วม นี้ต้องอาศัยพลังจากทุกภาคส่วน เป็นก้าวย่างที่สำคัญอย่างยิ่งของการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ซึ่งจำต้องติดตามและผลักดันกันต่อไป ดิฉันนางสาวจำคำ ทีมสื่อโรดแมปจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงาน